ค่ะพี่น้อง มื้อนี้แม่ไหย่น้อยกะเป็นมื้อที่สองวันอาทิตย์นะคะ กะพากันตระเวนเลาะหน้าเลาะหลังนะคะ พ่อใหญ่คงสิบ่ตกปลาแล้วเจ็บหลังแฮง แม่น้อยก็มาจอดอยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ตรงเมืองที่แม่น้อยพัก ร้านนี้เป็นร้านขายเนื้อกวางนะคะ ขายทุกอย่างของเนื้อกวางแล้วก็ที่ระลึกนะคะ ข้างหลังแม่ไหย่น้อยนะคะ เมื่อกี้ก็นั่งกินกาแฟกันแล้วนะคะ แต่ว่าก็ขอถ่ายแล้วเขาบ่ให้ถ่ายนะคะ ว่าจะขอถ่ายข้างใน เขาก็เลยบอกว่าบ่ให้ถ่าย แม่น้อยก็เลยนะ พ่อใหญ่นั่งกินกาแฟอยู่ แม่น้อยกินไอศกรีมเสร็จแล้ว แม่น้อยก็เลยย่างมาตรงรถมาเอามือถือถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะคะ ว่าร้านนี้ขายอุปกรณ์ทุกอย่างนะคะ ขายเกี่ยวกับกวางทุกอย่างนะคะ และมีปลาขายนำค่ะ มีพวกเนื้อปลา พวกปลาต่างๆ ที่เขาตกได้ในแม่น้ำที่แม่น้อยพาไปตกนั่นนะ แพง แพง ราคาสูง เนื้อกวางเนี่ย แม่น้อยคิดว่ามาซื้อตรงนี้มันจะถูก บ่แม่นนะคะ ซื้อตรงที่แม่น้อยมาก่อนเมือง ก่อนอีกเมืองหนึ่งน่ะจะถูกกว่านะคะ ก็เลยซื้อแค่อย่างเดียว คือซื้อเนื้อกวางบดนะคะ ก็ได้ซื้อแค่เนื้อกวางบดนะคะ ก็เลยบ่เอาพวกเป็นเนื้อกวางที่แม่น้อยเฮ็ดกับข้าว เดี๋ยวมื้ออื่นขากลับก็สิไปซื้อใหม่นะคะ ขากลับจั่งสิไปซื้ออยู่ตรงเมืองที่เคยซื้อนะคะ ก็ได้ลองเข้ามาซื้อของเขาเบิ่ง ก็รู้สึกว่า นึกว่าตรงที่มัน ตรงแหล่งมันแท้ๆ เมืองมันแท้ๆ มันสิถูก บ่ถูกพี่น้อง เข้าไปเบิ่งได้ทุกอย่างนะคะ แต่เขามีทุกอย่างของชิ้นส่วนกวาง แล้วก็มีพวกของ เอิ้นหยังกับพวกไอ้ของที่ระลึกนะคะ นี่ค่ะ คือเนื้อกวางนะคะ ที่แม่น้อยซื้อแล้วนะคะ ซื้อแค่เนื้อกวางบดนะคะ จะไปเฮ็ดเมนูอยู่บ้านเฮาเนาะ กลับไปถึงบ้านก็จั่งค่อยๆ ทยอยคิดหาเมนูนะคะ ก็ซื้อเนื้อกวางบดไป แล้วเนื้อกวางที่ว่าเป็นตอนๆ ที่แม่น้อยกินนั่น แม่น้อยจะไปซื้อมื้ออื่นขากลับนะคะ ขอถ่ายแล้วเขาบ่ให้ถ่ายก็บ่เป็นหยังค่ะ ค่ะ ถ่ายพี่น้องเบิ่งว่าเนี่ยซื้อตรงนี้นะจ้า เด้อรักจ้า จ้า รักนะ จุ๊บจุ๊บ